วันนี้ที่จังหวัดพิจิตรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายเกษมวัฒนชัยองคมนตรีไปติดตามสถานการณ์การเกิดอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดพิจิตรณห้องประชุมที่ว่าการอำเภอโพทะเลจังหวัดพิจิตรโดยทรงห่วงใยราษฎรที่ประสบอุทกภัยโดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดนายอำเภอและหัวหน้าส่วนราชการต่างๆที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมและรายงานการเกิดอุทกภัยรวมทั้งรายงานการให้ความช่วยเหลือราษฎรที่ประสบอุทกภัยในด้านต่างๆและทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรีร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่ราษฎรที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดพิจิตร หกร้อยสี่สิบสี่ ถุงเพื่อเป็นขวัญกำลังใจและบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดในอำเภอซึ่งเป็นตัวแทนราษฎรร่วมพิธี ในโอกาสนี้องคมนตรีได้เชิญพระราชกระแสทรงห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปกล่าวให้ราษฎรที่ประสบอุทกภัยและเจ้าหน้าที่ได้รับทราบ และจากนั้นองคมนตรีได้ลงพื้นที่เชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบแก่ครอบครัวที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่อำเภอโพทะเลจำนวนสามครอบครัว ทั้งนี้จังหวัดพิจิตรได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์อุทกภัยที่เกิดขึ้นตั้งแต่เดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ส่งผลให้น้ำท่วมขังมีบ้านเรือนราษฎรถนนสิ่งสาธารณประโยชน์และพื้นที่เกษตรกรรมได้รับความเสียหายและได้รับผลกระทบใน สิบสอง อำเภอราษฎรได้รับความเดือดร้อน สี่พันห้าร้อยยี่สิบสี่ ครัวเรือน พื้นที่ทางการเกษตร สองหมื่นเจ็ดพันสามร้อยแปดสิบ ไร่ ปัจจุบันจังหวัดพิจิตรและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้เร่งดำเนินการสำรวจและให้ความช่วยเหลือราษฎรจัดหาเครื่องอุปโภคบริโภคที่พักอาศัยชั่วคราวให้แก่ประชาชนผู้ประสบอุทกภัยเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นเพื่อให้ราษฎรสามารถกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติสุขโดยเร็ววัน วันนี้ที่จังหวัดนครสวรรค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเรือเอกพงเทพหนูเทพองคมนตรีประธานกรรมการบริหารมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ไปติดตามสถานการณ์การเกิดอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์ณห้องประชุมที่ว่าการอำเภอชุมแสงจังหวัดนครสวรรค์ โดยทรงห่วงใยความเดือดร้อนของราษฎรที่ประสบอุทกภัย โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดนายอำเภอและหัวหน้าส่วนราชการต่างๆที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมและรายงานการเกิดอุทกภัยรวมทั้งรายงานการให้ความช่วยเหลือราษฎรที่ประสบอุทกภัยในด้านต่างๆ พร้อมกันนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรีร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่ราษฎรที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์จำนวน สองพัน ถุงเพื่อเป็นขวัญกำลังใจและบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นโดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดนายอำเภอซึ่งเป็นตัวแทนราษฎรร่วมพิธี ในโอกาสนี้องคมนตรีได้เชิญพระราชกระแสทรงห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปกล่าวให้ราษฎรที่ประสบอุทกภัยและเจ้าหน้าที่ได้รับทราบ และต่อจากนั้นองคมนตรีได้ลงพื้นที่เชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบแก่ครอบครัวที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่อำเภอโพทะเลจำนวนสามครอบครัว ทั้งนี้จังหวัดนครสวรรค์ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์อุทกภัยเกิดขึ้นในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ส่งผลให้น้ำท่วมขังมีบ้านเรือนราษฎรถนนและพื้นที่เกษตรกรรมได้รับความเสียหายและได้รับผลกระทบในสามอำเภอ สิบแปด ตำบล แปดสิบแปด หมู่บ้านราษฎรได้รับความเดือดร้อน สองพัน ครัวเรือนพื้นที่ทางการเกษตร หนึ่งพันสามร้อยสามสิบสี่ ไร่และบ่อเลี้ยงปลา สองร้อยแปดสิบเก้า บ่อ จังหวัดนครสวรรค์และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้เร่งดำเนินการสำรวจและให้ความช่วยเหลือราษฎรจัดหาเครื่องอุปโภคบริโภคที่พักอาศัยชั่วคราวให้แก่ประชาชนผู้ประสบอุทกภัยเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นเพื่อให้ราษฎรสามารถกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติสุขโดยเร็วแล้ว และต่อมาที่จังหวัดอุตรดิตถ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเรือเอกพงเทพหนูเทพองคมนตรีไปติดตามสถานการณ์การเกิดอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดอุตรดิตถ์ณห้องประชุมโรงเรียนฟากท่าวิทยาอำเภอฟากท่าจังหวัดอุตรดิตถ์โดยทรงห่วงใยความเดือดร้อนของราษฎรที่ประสบอุทกภัยโดยมีนายนพฤทธิ์สิริโกศลรองผู้ว่าราชการจังหวัดนายอำเภอและหัวหน้าส่วนราชการต่างๆที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมและรายงานการเกิดอุทกภัยรวมทั้งรายงานการให้ความช่วยเหลือราษฎรที่ประสบอุทกภัยในด้านต่างๆพร้อมกันนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรีร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่ราษฎรที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดอุตรดิตถ์จำนวน เจ็ดร้อยสามสิบ ถุงเพื่อเป็นขวัญกำลังใจและบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น โดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดนายอำเภอซึ่งเป็นตัวแทนราษฎรร่วมพิธี ในโอกาสนี้องคมนตรีเชิญพระราชกระแสทรงห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปกล่าวให้ราษฎรที่ประสบอุทกภัยและเจ้าหน้าที่ได้รับทราบยังความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น ในการนี้องคมนตรีพร้อมด้วยรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์และมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ได้ลงพื้นที่เชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบแก่ครอบครัวราษฎรที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่บ้านกกต้อง ตำบลฟากท่า อำเภอฟากท่า จำนวน สี่ ครอบครัว ทั้งนี้ได้พูดคุยให้กำลังใจกับผู้ประสบภัยและเจ้าหน้าที่ส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง รวมทั้งจิตอาสาพระราชทานในการปฏิบัติหน้าที่ช่วยเหลือประชาชนได้อย่างรวดเร็ว สำหรับจังหวัดอุตรดิตถ์ได้รับผลกระทบจากฝนตกหนักในพื้นที่อำเภอที่ฟากเมื่อวันที่ เก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ส่งผลให้น้ำท่วมขัง น้ำป่าไหลหลาก บ้านเรือนราษฎร ถนน สิ่งสาธารณประโยชน์ พื้นที่ทางการเกษตรได้รับความเสียหายและได้รับผลกระทบ สี่ ตำบล ยี่สิบแปด หมู่บ้าน ราษฎรได้รับความเดือดร้อนหลายครัวเรือน จังหวัดอุตรดิตถ์และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้เร่งดำเนินการสำรวจให้ความช่วยเหลือจัดหาเครื่องอุปโภคบริโภคที่พักอาศัยชั่วคราวให้แก่ประชาชนผู้ประสบอุทกภัยเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นและเพื่อให้ราษฎรสามารถกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติสุขโดยเร็ววัน